บ้านทำเลใจกลางเมืองพิษณุโลกที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบต้องที่นี่เลยครับเอสเซ็นท์ทาวน์พิษณุโลกโครงการบ้านที่ทำให้ผู้อยู่อาศัยได้ใกล้ชิดไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง เนื่องจากตัวโครงการเป็นบ้านหนึ่งเดียวในเซ็นทรัลพิษณุโลกนั่นเองครับ ที่นี่รองรับกับครอบครัวทุกขนาดครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เพราะมีแบบบ้านทั้งทาวน์โฮมบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวครับ โดยวันนี้เราจะพาเปิดบ้านเดี่ยวขนาดกลางและขนาดเริ่มต้นให้ได้ชมกันครับ แบบบ้านบีบาวพื้นที่ใช้สอย 191 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ และ 1 ห้องพักผ่อนครับ ชั้นล่างรองรับห้องนั่งเล่น และพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารแบบ Open Plan มีห้องนอนชั้นล่าง ห้องน้ำ และครัวปิดครับ ชั้น 2 มาพร้อม Family Area ขนาดใหญ่ หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ยังได้ ห้องนอนทั้ง 3 ห้องมาพร้อมห้องน้ำในตัว Master Bedroom ได้แปลนหน้ากว้าง ห้องนอนรองทั้ง 2 ห้องขนาดใกล้เคียงกัน เหมาะกับเป็นห้องนอนส่วนตัวสำหรับเด็กๆครับ ถัดมาเป็นแบบบ้าน A Area บ้านเดี่ยวขนาดเริ่มต้น 152 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ชั้นล่างได้ฟังก์ชันครบ เหมือนกันกับแบบบ้านบีบาวครับ ชั้น 2 Master Bedroom จะมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว ห้องนอนรองจะมีห้องน้ำส่วนกลางที่สามารถใช้ร่วมกันได้เลยครับ ส่วนกลางของที่นี่รองรับกิจกรรมครบทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น และสวนสาธารณะ พร้อม jogging track ครับ ระบบรักษาความปลอดภัยเป็นแบบ double gate พร้อม CCTV ทั้ง main gate และภายในโครงการ ลูกบ้านเข้าออกง่าย ผ่านระบบ Easy Pass ส่วน Visitor ใช้เป็นระบบ VMS ครับ เลือกคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกขณะของการอยู่อาศัย ต้องที่ เอสเซ็นท์ทาวน์พิษณุโลกครับ
Homeday, Live your day, Style your home.